ทำไรราวทำไรราว
When the top level was built, eh, no more could be placed. It was and is the maximal apex. How long will it be sung? My feet were set upon the rock,
แทบไม่เลิก
but it turned to mud and drew me down.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ขอเคลียร์ตรงนี้ ก่อนนะ เนื่องจากเสียงมันเบาไปอ่ะ ผมเพิ่มเสียงของไมค์นิดนึง อาจจะดังไปหรืออาจจะเบาไปก็ขอโทษด้วยโอ้โหไม่มีมีช่วงที่ผมคุยพูดไกลๆด้วยนั้นอะโอเคไปต่อได้ปะอืมกูใส่ชุดอะไรเนี่ยอ๋อโคตรเท่อะอัศวินดำสัญลักษณ์ ติดกระเจียวเยียวไม่ออก <laughs> เลือดสีแด
That smokes the glass.
ง อะไรอะออกยังไงอะมึงให้กูทำอะไรนะกูก็งงนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจออีกนิดนึงกูเจอเลยเจออะไรวะเนี่ยคืออะไรอะพลังแห่งความมืดเหรอ
Come closer.
เข้ามาใกล้ๆลุกขึ้นยืนในที่ฉันอยู่
Bask in my presence.
โอ้โหคนน่ากลัวมีลูกตาด้วยเวนคุณคือใครจับฉันมาทำไม
I am Hermaeus Mora.
เฮอร์มิอุสโมราฉันเป็นผู้ ปกครองสิ่งลึกลับและ
I am the guardian of the unseen,
รู้จักไม่รู้จักฉันได้เฝ้าดูคุณเจ้ามนุษย์
a knower of the unknown.
เฮ้ย กูเจ้ามนุษย์ว่ะ
I have been watching you, mortal. Most impressive.
น่าประทับใจที่สุด คุณต้องการอะไรจากฉัน
Your continued aid to Septimus renders him
ความช่วยเหลือที่ต่อ เนื่องของคุณกับ เซปติ มัส เซปติมัสทำให้เขาล้าสมัยมากขึ้นเขาทำ
increasingly obsolete.
หน้าที่ให้ฉัน
He has served me well, but
ได้ดีแต่เวลาใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
his time is nearing its end.
อะไรวะ
Once that infernal lockbox
เมื่อกล่องนรกถูกเปิดเขาจะหมดประโยชน์ของเขาให้
is opened,
ฉัน
he will have exhausted his usefulness to me.
มึงแปลภาษาอะไรวะเนี่ยเมื่อถึงเวลา นั้น
When that time comes,
คุณจะแทนที่เขาในฐานะทูต ของฉันคุณพูดอะไร
you shall take his place as my emissary.
อ๋อนี่กูจะได้เป็นยมทูตที่มีเขาถือสามงามซ้ายขวา
What say you?
ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้เจ้านายของข้าพระองค์ฉันไม่เข้าร่วมคุณปีศาจชั่วร้ายเอาไงดีวะ ทุกอย่างมันต้องลองดิ
Indeed, speak with me when the box has been opened
เดี๋ยวเราเซฟไป คนละอันก็ได้
and all shall be revealed.
แล้วก็เซฟทางเลือกใหม่ไว้ โอเค เนาะ แล้วก็เซฟทางเลือกนี้ไว้ เพื่อให้มันมีสองทางเลือก เราจะได้รู้ไง เดี๋ยวกันนะ จะเป็นอันนี้ปะ โอเค นี่นี่เราจะเริ่มได้แบบนี้เลย ไป ไม่รู้ความหมายของมันคืออะไรนะ เพราะอะไรที่มันเป็นแล้วในเกมนี้คือเป็นแล้วก็คือจบเลยไง มันก็ไม่มีทางแก้ไง เออ อย่างหลอดแวมไพร์อย่างเงี้ย ยัง ยังมีอีกหลายอย่างมากเลยที่มันจะให้เราได้เป็น I wanna be a hero เก็บ off อะไรอะ เก็บ Dark Elf Blood เก็บตัวอย่าง Wood แล้วกูต้องไปที่ไหนอะ ไปดู Blood Blood กูจะรู้ไหมในที่อยู่มันอยู่ไหนอะ โอ้ยกู เอาออกไป เอลวูส แล้วมึงไม่ออกไปล่าเองวะ I wanna be the hero ไป กูไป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 ผมว่าน่าจะอยู่แถว ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวขอดูดูไอ้นี่กัน โดยการสร้างส่วนผสมของเลือดจะคล้ายคนแคระ อ้าวแล้วกูต้องทำไงอะ หาเซต อืม ไปเก็บที่ไหนวะ เอลแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วผมคาดว่าน่าจะอยู่ในป่า หมาอยู่ในวัดประตูอยู่ในเข่ง เก่งต่อยกู เอลมันจะอยู่ในเขตที่มันแบบ เออ ให้มันเอลเอลหน่อย เอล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  เอลเหรอ อืม เราก็ไม่รู้ด้วยดิ นี่แล้วกัน ไปที่นี่กัน I wanna be the hero น่าจะที่นี่น่าจะโอเค เอ้าไอ้ห่าเอ้ย มันก็เสร็จกูดิ เสร็จโจร ขโมยแล้วหนึ่ง เว้ย ขโมยแล้ว ไป เผื่อเจอเอล เผื่อเจออะไรเดินเดินเดินหาหาเนี่ย นักรบอาซาวินดำ สัญลักษณ์ บิดกระเจียวเยี่ยวไม่ออกตกสะพาน เรือสีแดง เอลน่าจะอยู่ในนี้แหละ เอล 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 หาเอลกันเถอะ Dark Elf กับ Wood Elf นะ
Who's there?
Wood เดนั่นใครไหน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 ไอ้ไอ้จะปะเตย จะปะเต เจอกัดกูหน่อยเด เออเบอร์เซิร์ก
Done and done.
เออจุ๊บ เดี๋ยวดูซิ อืมอาปะชาปะถึกอาปะชาปะถึกอาปะตะ โอ้โหโอ้โห เว เวนะเซวอมก็ ชานิเกก็จะเรียวโอ้โหโอ้โห เรดฮอตเรดฮอต โอ้โอ้โอ้โห มาหมาป่า กูเนี่ยหมาป่าของแท้ หมาป่ายังรอวันหอน เป่า เผื่อแป้งนางเป็นหมาป่าเดียวได้ ทำยำกลัวกระจายโยดกับเบบี้บีโบดกระคอกระโดดกระคอ มึงก็คงยังงงว่ากูเปรี้ยวชิบหายกูได้กินความกลัวกระจาย ลองงี้ป่าวะ
Who's there?
นั่นใครอีกแล้วใคร เอาแหละ
You knew I heard
แมงมุมหลายตัวเอาไม่ใช่นี่พูดเดียวกัน ไหนเอ่ยมา จะมาก็มา มึงเป็นใคร บัณฑิต บัณฑิตคือใคร โอ้ยไม่ใส่เสื้อเหรอว้าว
Looks like we got ourselves a
ผู้หญิงมันอะ ขอดูใกล้ๆว้าว กูเห็นอะไรเนี่ยกูเห็นตูด กูเห็นตูด
Give 'em the dogs, boys.
อะไรอ่ะกูแค่เข้ามาหาเอ้ย เอ้ยชัว เข้าไปไงวะ ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วเข้ามาในเมืองเอ้ยอะไรกูเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะกูไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ เอ้ยยะกัด berserk มาแล้ว ย่า ย่า เฮ้ย อืม
You're the one who's been down there killing all my wolves.
อืม
You're gonna die for that.
อีจะปะ
I'd have your head.
เอ้ย เออเอ้ย กูหาเอวอะ เฮ้ย ดวลกันเถอะ มาดวลกันเถอะ มาดวลกันเถอะ อ่าปัทาปัทเถอะ จะบวกกูอ่ะอืมโอ้เออ เออ มาเด้ พวกกูไปไหนวะ โอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ มาเออจุด เออ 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 มาได้แล้ว เออ ไอ้ยา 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 เบอร์เซิร์กไอ้ชะ กูเข้ามาด้วยความยินดีแต่พวกมึงอะหาเรื่องกูไอ้เวน เก็บเงิน เกาะอะไรวะเกาะกายสิทธิ์ กูมาทุกอย่างเลยไอ้เวนเลยไอ้หน้าแมวตายซะ ไอ้จุ๊บเปอร์ นับเหรอได้นับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้หน้าแมว ตายหาซะไอ้หน้าแมวเอ้ยเอ้ย เออ เออโอ้มึงจะประกันให้เพื่อนมึงทำไมวะ มาดิ เออ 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 อืม เออ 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 เฮ้ย จะดวลกูเหรอ เฮ้ย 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 ดาบสีทองเป็นของกูแล้ว พลังแห่งดาบสีทอง เออ มาดิ เอ้ย นี่กูสู้กับใครอยู่เนี่ยบัดดี้เชฟ อืม จะตายแล้วนี่โดนเยอะมากเลย เวกเหรอเว เวเหรอมึงเวลใส่กูเหรอมึงกล้าเวลเหรอ เว ดาบเพลิงมาทำงาน เอ้ย ดาบเพลิง มาเด้ มาเด้ เออ
We are routed! Fall back!
เออ เชื่อ ตายหาแล้ว เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหชุดเกราะแม่งโคตรแข็งแกร่ง อุ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง เฮ้ยเอาเอา เฮ้ย มีของดีด้วยเว้ย เอาไอ้ห่า กูเห็นตูด กูกำลังเห็นตูด เก็บไม่หมดกุญจงกุญแจอะไร เสร็จกู ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ กูมาแล้ว ไอ้พวกโจร ป่า ปะ พวกเพื่อนข้าอยู่ไหนเนี่ย พวกเจ้ายังไม่ตามข้ามาอีกเหรอ
Are you prepared to die?
เอ็งพร้อม ใช่กูพร้อมมาดิ มึงก็มาดิ ก็มาดิ กูมาหา Dark Elf กับ Wood Elf ปล้นหมดแล้วกูเนี่ย ง่ายๆเลย ว้าว เอาไปขาย ไอ้พวกสารเลว กูเนี่ยสารเลว ดาบควายชายข้าง เสร็จกูนะ ฮึบ ขึ้นไป อะไรครับเนี่ย ว่างเปล่า เพียงนาทีที่ต้อง นี่อะไรอ่ะ ขอดูดิ โอ้นอนไม่ได้ด้วย โอเค เฮ้ย กูเจอหนังสือดีๆ ว้าว หน้ากากอะไรวะ หยิบมา เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ อุ้ย อีโมนี่ อีโมนี่แบบมีพลัง นี่กำไรวิเศษ มาดิ ร่างอย่างสีฟ้า โอ้อันนี้เฮล โอ้ มาเดชข้ามาแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรโว้ย เก่ง พวกเพื่อนข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย อ้าว เอ้ย เออ เออ ตายยากตายเย็นจังวะ ข้าขอ เออ ไปไกลส้นตีนเนี่ย ไหนอะเอาแล้วถ้าไอ้นั่นเป็นแหละ ทำไมไม่ตามข้าไป เป็นไรอะ เป็นไรอะ มันทำเจ้าขนาดนี้เลยเหรอ ไหนไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ เอ้ากูเข้าไปไหนอะเดี๋ยวกูเข้าไปเอง ฮะเหรอ มึงฮะเหรอ เอาละ อืม มาเด็มึงเป็นหัวหน้าใช่ไหม เป็นหัวหน้าใช่ไหม เป็นหัวหน้าใช่ไหม อืม ขอบคุณ แม่สาวแวมไพร์ ดูดิพลังแม่งโคตรเปี่ยมๆอ่ะ เกาะอีบอนนี่แม่งอันนี้แม่งดีจัดอ่ะ นี่ไง ทำอะไรวะ
Done and done.
ขอดูหน่อยสิ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ไม่ไม่โอ้โอ้โอ้ don't you want me like you want me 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 เอาไหม เอากูปล่อยมึง มึงกลับทำกูงี้เหรอ กูปล่อย กูปล่อยมันอะไรอยู่ที่มันจะเลือก ไอ้พวกนี้ไม่ฝึกหมาป่าป่ะ ไอ้พวกแก๊งหมาป่าเดียวดายทั้งหลาย เฮ้ย โอ้โห อ่า ไอ้ยไอ้จับ ก็มาเด มา ยืนรอเชิงอยู่ตรงนี้แหละ เออ สู้ข้าได้ไหมล่ะ ข้าคือดาบควายชายข้าง กัด เออ ชึบ นี่สะบัดดาบอันใหญ่ได้นี่
I love a good fight.
ฮึบ ฮึบ
We are routed. Fall back.
ตายซะ ข้าว่าข้าไม่ทำอะไรเจ้าแล้วนะ เจ้ามันห้าวเองช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะหลงรัก แค่แค่ไปตอนมองแต่แต่แล้วไตอีกอะไม่ได้ไปแค่ปองก็ไปใครติดเมียแต่ไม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 ่นะไม่แย่นะ อยู่คนเดียวนี่ดีจะตายด็อกมิสเนื้อหมาเหรอ กูไม่ใช่คนสุรินทร์ ไปฆ่าไหม สัญญาก่อนนะออกมาจะเป็นพวกข้า อืม อะไรวะไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรนักหนาวะฮะ กูสาปลดแอกให้มึง อ้าวเอ้ยหลบไป เฮ้ยไอ้นี่แม่งโหด เอ้ย เจอหัวหน้าแล้ว ไอ้นี่มันมันเป็นหมาป่าหมาป่าเดียวดายเหรอเรียบร้อยนี่มันพวกหมาป่าเดียวดาย สู้ไหวไหมเนี่ย ดูมันดูมันจัดการมัน เออ ตายหาซะ คุณต้องการทำอะไรตรวจสอบ เอ้ยเอาไหม เออมาได้ดักเอลแล้วมึงจะเอากูวะล่ะ ไม่ปล่อยหรอกพวกมึงอะ พวกสารเลว กูสาปล่อยดีๆ ก็ยังมา ทำร้ายกู ทำอะไรอีกวะ เออ ไอ้ยะ ไอ้ยะ มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก มึงทำอะไรไม่ได้หรอกนับ ทำอะไรหรอกนับนับ เฮ้ย อืม
You want her? You're as good as dead. What you gonna do, huh? What you gonna do?
โดนหมาที่ตัวเองเลี้ยงย่ำดากเป็นไงบ้างอะ หลบไปหลบไป เฮ้ยนี่อะไรอะ ไม่ได้ว่ะมันใช้อะไรไม่ได้เลยพวกนี้ อะไรอ่ะ กู กูทำอะไรให้ ฮะ อะไรวะ อ้าว ไอเวน ตายแล้วตายอีก นี่ไง สับหัว สับ เฮ้ย แม่นางเซเลเซเลน่ากูไปไหนวะ อ๋อ นี่นี่ ตกใจนึกก็ไปซะแล้ว เอ้า ที่ปลุกมามาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน หากันหาหาอาวุธดีๆกันใส่ใส่ข้างหนึ่ง เนี่ยแหละ ดาบสองคม เจอกูแน่ บีกระบองมาพร้อม นี่คือกรงอะไรอ่ะ เช็คดิ โอ้ เฮ้ย เหมือนจะมีว่ะ เฮ้ย หัก สองที่หักเนี่ยนะ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อืม เหมือนจะใช่ว่ะซ้ายนิด เฮ้ย โอเค ความยากไม่มีความเอ้ยความยากไม่มี มีไม่ไม่เว้ยพูดอะไรวะ ถึงจะเป็นความยากแต่เราก็ผ่านมาได้นี่ เหมือนจะเป็นข้อคิด ในหาด้นสด อึ๊บอึ๊บนี่อะไรนักหนาเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่เนี่ย เรียกผมว่าไอ้จ๊าบคนนั้นมีแต่คนเท่ๆเหมือนคนเฟี้ยวเหมือนคนจ๊าบ มา อะไรอะ ขอนอนได้ไหมเออนอนหน่อย นอนแม่ง ในกรงเลย ไป มืด มืดจังเลยวะ เอากูเป็นไรอ่ะ กูติดเชื้อ อีกแล้วเหรอ แม่งเอ้ยติดเป็นโควิดเลยฮะ
Where'd you come from?
มา เอ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย หลบไป